จะดีไหมถ้าหลังการประชุมมีสังเกตอาการ 30 นาทีเหมือนฉีดวัคซีน มโนดครับ วันนี้ผมมีนัดไปรับวัคซีนที่โรงพยาบาล หลังจากฉีดวัคซีนเสร็จครับ ก็สะดุดกับป้ายอันนี้ครับ สังเกตอาการ 30 นาที ก็นึกถึงการประชุมกับน้องๆในทีมครับ ในการประชุมนะครับ ก็น่าจะเข้าใจนะ ว่าเราหารือกันพอสมควร มีการสรุปและก็บันทึกการประชุมไว้ด้วย แต่หลังการประชุมนะครับ สังเกตเห็นอะไรผิดปกติไป มีความกังวล และอาการเหมือนกับเริ่มต้นไม่ถูกไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหน ผมใช้เทคนิค 3P เนี่ยฮะในการเคลียร์ความกังวลหลังการประชุม P ตัวแรกฮะคือ point ให้น้องเขาชี้ประเด็นมาครับว่าเขามีประเด็นความกังวลอยู่ตรงไหนอย่างไร ถ้าเขายังมึนๆงงๆอยู่ เราเป็นหัวหน้าใช่ไหมครับ ก็ถามได้ฮะ ได้สิทธิ์ในการถาม ลองยกตัวอย่างคำถามง่ายๆครับ มีความกังวลอะไร หรือจะเริ่มต้นยังไง ให้เขาชี้ point มาครับ แล้วเราก็จะได้รู้ครับว่าจริงๆ เขามีประเด็นอยู่ตรงไหน อันที่สองครับคือ paint ฮะ paint ที่แปลว่าระบายสีฮะ ให้น้องเขาอธิบายก่อนว่าไอเรื่องราวของเขาเนี่ยมันประมาณไหน เข้าใจอย่างไร และจะเริ่มต้นยังไงอ่ะชัดๆนะ ถ้าที่เขาอธิบายมาเคลียร์ชัดและตรงประเด็น เราก็ไม่ต้องไปเติมอะไรก็ได้ครับ เราก็แค่ยืนยัน แต่ถ้าเกิดมันไม่ชัดไม่เคลียร์ เราลงไปช่วยอธิบายเหมือนกับไปช่วยระบายภาพนั้นให้ชัดและเคลียร์ขึ้น อันที่สามครับ pick ฮะ ให้น้องเขาหยิบฮะ หยิบว่าจุดเริ่มต้นจะอยู่ตรงไหน หยิบว่า step ต่อไปต้องทำอย่างไร อันนี้คือหน้าที่เราเลยนะฮะ เพื่อให้เขาเอาจุดเริ่มต้น และเรียงต่อในจุดต่อๆไป เป็นเส้นทางไปสู่ความสำเร็จครับ นี่คือเทคนิค 3P ฮะ ทวนอีกทีนะฮะ P ตัวแรก point ฮะ ให้น้องเขา point มา ถ้าไม่เราก็เป็นคนชี้ประเด็นได้ อันที่สองครับคือ paint ฮะ ให้เขาอธิบายให้ชัดเจนว่าสิ่งที่กำลังจะทำคืออะไร ถ้าไม่เคลียร์ไม่ชัดเราช่วยได้เพื่อเติมเต็มให้เห็นภาพชัด อันที่3ครับคือ pick ฮะ ให้หยิบจะได้เห็นชัดครับว่าจุดเริ่มต้นอยู่ตรงไหน step ต่อไปเป็นอย่างไร และจะไปสู่ความสำเร็จอย่างไร นี่แหละครับคือเทคนิค 3P ถ้าหลังประชุมแล้วยังเห็นอาการน้องๆยังกังวลหรือเริ่มต้นไม่ถูก ลองใช้ดูครับ 3P ขอบคุณครับ